สวัสดีตอนเย็นครับผม ผมใช้เวลาอยู่หลายวันมากนะวันละนิดวันละหน่อยนะทำถังอ่างปลูกผักพร้อมบ่อหมักขยะเปียกนะดำๆเป็นบ่อหมักขยะเปียกนะแล้วก็วันนี้ เดินท่อ พี อี นะเพื่อ รดน้ำนะฮะแค่เปิด ก๊อกเนี่ย เห็นไหม นะฮะ ปล่อยน้ำสปริงเกอร์เป็นฝอยฟุ้งกระจายนะฮะ นะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่ม ปลูกผักนะครับผมนะ อันนี้ ต้นที่เห็นสามต้นนี้คือผักหวานป่านะปลูกไว้ปีนึงแล้วได้โตแค่นี้นะเกือบคืบละนะครับผมนะ ดำๆนั่นคือถังหมักขยะเปียกนะใส่ไว้ในอ่างปลูกผักเลยนะ ทดลองดูนะครับผม อันนี้เป็นอ่างเดิมนะปลูก ใบ มะกรูดไว้ นะครับผมอันนั้นตะไคร้ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกผักผักอะไรยังไม่รู้นะต้องไปหยิบซองดูก่อนนะแต่ว่า ระบบน้ำกระจายเลย <laughs> นะ ลงมือทำก็ได้กินแค่นั้นเองนะคำตอบง่ายๆ <laughs> นะครับผมนะอยากกินอะไรก็ปลูก นะอยากปลูกอะไรก็ลงมือทำ <laughs> อันนี้พร้อมแล้วระบบน้ำพร้อมนะดินพร้อมอ่างพร้อมเมล็ดพร้อมพรุ่งนี้หว่านครับผมสวัสดีครับ